อันนี้ครับคลิปนี้หลังจากผมได้ถอดอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆของปืน Glock19 Gen 5 มาหมดแล้วนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะได้เตรียมกระดาษทิชชู่ เวลาล้างเราก็ได้เอาอุปกรณ์วางตรงนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ W40 WD40 นี่ครับ ลืมไป อุปกรณ์ในการล้างครับตัวนี้ครับ เป็นแส้ สำหรับล้างลำกล้องนะครับอันนี้ก็เป็นแส้สแตนเลสนะครับ หรือว่าเหล็กก็ไม่รู้นะครับ เห็นออกขาวๆนะครับ อีกอันนึงก็เป็นด้ามจับครับด้ามจับตัวนี้ นี่ครับ จะมี2อันนี้ครับ เวลาประกอบตรงนี้ก็ อย่างนี้เลยครับ มันจะมีเกลียวของเขาอยู่นะครับนี่ครับ ไว้สำหรับล้างลำกล้องนะครับ จับเบาๆหน่อยนะครับเพราะมันมีความคมนะครับ นี่ครับได้แบบนี้เลยนะครับ เอาลำกล้องกันเลยนะครับ นี่เราจะเห็นว่า เนี่ยครับมันจะเป็นคราบ ดำๆนะ หรือว่าเป็นสีทองแดงอะครับนี่ครับ ทองแดงที่เคลือบหัวกระสุนนะครับ นี่ เอาตัวนี้เลยครับ W40 ฉีดเข้าไปเลยนะครับฉีดเข้าไปในลำกล้องนะครับ ไม่ต้องกลัวเลอะครับเพราะว่าเราลองไว้แล้วนะครับนี่เรามี นี่ครับดันเข้าจนสุดนะครับ สุดลำกล้องนะครับ นี่ครับแล้วก็ถอด มันจะฝืดนิดนึงครับ นี่ครับดันสุดถอดสุดนะครับ เพื่อ ลวดพวกนี้มันจะไปถูกับ ผนังลำกล้องนะครับข้างในนะครับ ความสะอาดนะครับนี่ครับ ถูหลายๆรอบเพื่อว่าให้เรามั่นใจว่ามันสะอาดแล้วนะครับถูไปถูกกลับก็ได้นะครับ นี่ครับดูว่ามันสะอาดแล้วก็ โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ครับจากคราบที่เป็นทองแดง ที่เคลือบอยู่ข้างในผิวลำกล้องนะครับมันก็ หายไปนะครับ ฉีดเพื่อความสะอาดและล้างออกให้หมดนะครับ นี่ครับดูคราบดำๆครับที่มันออกมาเนี่ยครับ ถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันไม่สะอาดเราก็ถูอีกจนกว่าเราแน่ใจว่าสะอาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ลำกล้องของเราก็จะสะอาดขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องซูมเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับ จากคราบที่เป็นทองแดงก็จะไม่มีแล้วนะครับนี่ครับ ถูๆนิดๆหน่อยๆมันก็ออกแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเก็บสะสมหรือว่าเราไม่ได้ล้างนะครับ มันจะทำให้ลำกล้องข้างในเป็นสนิมนะครับข้างใน รูลำกล้องนะครับ ไม่ต้องเสียดายน้ำมันนะครับ รักษาปืนเราดีกว่านะครับ น้ำมันเราหาซื้อได้ลำกล้องเรา ถ้าเปลี่ยนก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับ สะอาด เหมือนใหม่นะครับ ครับ นี่ครับสะอาด ที่แน่ๆก็ไม่มีสนิมแล้วนะครับ ไม่มีคราบทองแดงที่ เข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะครับ ครับสะอาด หลังจากนั้นเราก็ ล้างอีกรอบนะครับ น้ำมันขวดไม่เท่าไหร่เองนะครับเรา อย่าเสียดายครับ เอาความสะอาด ของปืนของเราดีกว่านะครับนี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ กระดาษทิชชู่ข้อดีก็คือซับน้ำมันเลย ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับซับน้ำมัน จากนั้นเราก็ล้าง พวกนี้ครับพวกนี้ก็ธรรมดาธรรมดานะครับ ฉีด แค่เราฉีดอย่างนี้ พวกเขม่าดินปืนมันก็ออกแล้วนะครับ นี่ครับเราล้าง นี่ครับ สำคัญอยู่นะครับแปรงตัวนี้ครับหรือว่าพู่กันนะครับพู่กันเล็กๆครับสามารถปัด เพราะว่า ฝุ่น แล้วคราบเขม่าวดินปืนมันจะได้ออกให้หมดจดนะครับนี่ครับ อย่าเสียดายน้ำมันนะครับ ของผมไม่เสียดายนะครับ หมดเยอะไม่เป็นไรเลอะได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ ชุดอุปกรณ์ปืนของเราสะอาดนะครับแล้วตัวนี้ นี่ครับอันสลังแล้วก็ฉีดไปเลยนะครับ ข้างในนี่ครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ถ้าให้ดีก็ต้องมีแปรงถูนิดนึงนะครับ นี่ครับหรือว่าพู่กันเล็กๆครับพอซอกเล็กๆอย่างเงี้ยครับนี่ มันจะเป็น ทองแดงนะครับ หรือว่าคราบครีมเขม่านี่ ครับถู ทำความสะอาดของมันนะครับ นี่ครับ ถ้าเราคิดว่าสะอาดเราก็เก็บไว้เลยนะครับพักไว้เลย จากนั้นเราก็ เอามา เหมือนซับน้ำมันนะครับเหมือนทอด ปลาทอดอะไรเนี่ยครับเราก็เอามาซับน้ำมันนี่แบบนี้เลยครับ นี่ครับ ที่ซับน้ำมันของผมก็เป็นกระดาษทิชชู่ครับ แต่กระดาษทิชชู่ไอ้ตัวนี้ก็ ยี่ห้อดีหน่อยนะครับหนาๆแผ่นหนาๆครับได้โอเคเลยครับ จากนั้น คิดว่าปืนของเราต้องสะอาดที่สุดนะครับ นี่ครับ ปัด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  พวกร่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ฉีดอีกรอบนึง แบบนี้ก็ถือว่าสะอาดแล้วนะครับนี่ครับ เหมือนเดิมครับซับน้ำมัน ตรงนี้ก็ธรรมดานะครับ เราจะเน้นพวกลำกล้องครับ แล้วก็ ไอ้ที่เป็นเหล็กหรือว่าเป็นสแตนเลสอย่างเงี้ยครับสามารถเป็นสนิมได้นะครับ นี่ครับปัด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 ให้มัน ดูแล้วสะอาดนะครับ นี่ครับ นี่ ก็จะไม่มีคราบไม่มีอะไร ที่มาปนได้แล้วเราก็ได้เช็ดกับผ้าสะอาดอีกทีนึงนะครับ นะครับ อันเล็กๆพวกนี้เราก็ใช้แปรงตัวนี้แหละครับ หรือพู่กันตัวนี้แหละครับนี่ครับ ข้อควรระวังอย่าให้หายนะครับนี่ครับสปริงเล็กๆเนี่ยครับ คิดว่าสะอาดแล้วก็เอาเก็บไว้เลยนะครับ ซับน้ำมัน นี่ครับ ผมคิดว่าจะเอา ปั๊มลมมาเป่า แต่มัน ผมกลัว ชิ้นส่วนมันเล็กเกินไปนะครับ ผมกลัวมันหลุดหาย หลุดหายก็คืองานเข้าอะครับ ทำความ นี่ครับคิดว่าสะอาดก็เอาไปซับน้ำมันไว้เลยนะครับ เป็นคลิป ล้างนะครับตอนนี้คลิปล้างแล้วครับ ก่อนหน้านั้นผมก็เป็นคลิปที่ถอด อุปกรณ์ทุกอย่างครับ นี่ครับมันก็จะเป็นพวก สนิมพวกอะไรเราก็ทำความสะอาดให้เป็น คิดว่าสะอาดของเราครับ ถึงเราไปจ้างเขาล้างเขาไม่ทำดีแบบนี้หรอกครับ ผมเชื่อได้เลยนะครับ แค่ลวกๆเพื่อว่าเขาก็ เป็นการเป็นอาชีพของเขาเนาะหรือว่าอะไรอะ แบบว่าสมมติว่ามี ปืนที่รอล้างประมาณ5กระบอกอย่างเงี้ย10กระบอกเงี้ย เขาก็ ต้องเร่งและทำความเร็วนะครับในการล้าง เพื่อจะได้ยอดในการทำงานนะครับนี่ครับแต่คนมันก็แตกต่างกันอยู่นะครับแต่ว่าของเราคือว่าถอดล้างเองเนี่ยครับ ถอดล้างเองเนี่ยเราจัดเต็มนะครับไม่ต้องเสียดายน้ำมันนะครับใส่เลยครับ กระป๋องไม่เท่าไหร่เองนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเสียดายหรือว่า มันก็ความสะอาดมันก็ไม่ได้ครับ เราต้องจัดเต็ม ฉีดให้ทั่วให้ชุ่มนะครับ นี่ครับ ชุดไก นี่ครับ แล้วก็ไปซับน้ำมัน แล้วก็สลักนะครับ2อัน คิดว่าไม่มี ความสกปรก ประมาณ เท่าไหร่สักเท่าไหร่นะครับ เอาประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ซับน้ำมันเหมือนเดิม นี่ครับ ซับน้ำมันเหมือนเดิม ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับนี่ครับ ถึงเราฉีดขนาดนี้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรปืนเราจัดเต็ม ฉีดเลยครับ นี่ครับ ที่มันเลอะหรือว่าพวก ฝุ่นละอองพวกนี้เราก็สามารถเช็ดได้นะครับเพราะ นี่ครับ เราคิดว่ามั่นใจว่าของเราอ่ะสะอาด จริงนะครับนี่ครับ จัดเต็มนะครับ บางครั้งบางทีร่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับพวก เป็นฝุ่นเป็นผงอะไรมันสามารถเข้าไปแทรกได้นะครับถ้าสมมติว่ามันเป็น เหล็ก เป็นสนิมแน่นอน นี่ครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นโพลิเมอร์นะครับ ก็จะไม่เกิดสนิมแต่ว่าความสวยงามมันก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำความสะอาดให้ได้ ให้สะอาดเหมือนใหม่นะครับ นี่ครับจุดสำคัญตัวนี้นะครับ นี่ครับเพราะมันเป็นเหล็กหรือว่าสแตนเลสนะครับ อาจเกิดสนิมได้นะครับ จุดสำคัญครับสองด้าน นี่ครับ นี่ครับสแตนเลสนะครับ และเป็นจุดที่เสียดสีกับคันสไลด์นะครับคันนี้ครับ บางครั้งบางที อุปกรณ์ชิ้นส่วนที่พูดมา อาจจะไม่ถูกต้องหรือว่า ตามแบบที่เขาเรียกกันก็คือว่าของผมก็ แบบประมาณครูพักลักจำอะครับ ผมไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าคือจุดนี้คืออะไรจุดนี้คืออะไรจุดนี้คืออะไรเนี่ยครับแต่ผมสามารถรู้ได้นะครับว่าอันนี้ มันสามารถเสียดสีอย่างเงี้ยครับเสียดสีก็คือเสียดสีตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับที่ร่องเล็กๆเนี่ยครับร่องเล็กๆนี่ครับ นี่ครับเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับ บางครั้งบางที การเอ่ยการพูดผิดไปก็ขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นระดับอาจารย์หรือว่า ระดับ มืออาชีพนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ เก่งถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพอ สามารถแกะได้ดูแลรักษาของตัวเองได้นะครับนี่ครับ และก็อยากมาเผยแพร่ความรู้ ที่ผมเคยมีอยู่ที่ผมมีอยู่นี้นะครับนิดๆหน่อยๆครับ บางครั้งบางทีคนเขาอาจไม่รู้ดูคลิปผมแล้วก็ สามารถมาทำตามได้นะครับ นี่ครับ ถ้า ผมพูดผิดพลั้งพลาดประการใดก็ขอโทษและกราบ ขอโทษประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็มีความรู้ประมาณนี้ครับ ก็มีความรู้ประดับระดับหนึ่ง แต่ถึงก็ไม่ถึงกับเซียนนะครับ แต่ก็พอ เก็บรักษาอุปกรณ์ของเราได้นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ผมคิดว่าของผมสะอาดมากตอนนี้ครับ แล้วเหลือ ต่อจากนี้ก็คือ เช็ดพวกน้ำมันพวกนี้ครับนี่ครับ ให้มัน ไม่เยิ้มขนาดนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าผมมีเยอะๆผมสามารถจุ่มและล้างเหมือนน้ำได้เลยนะครับ แต่ว่า มันก็เยอะเกินไปเนี่ยนี่ มันเยิ้มนะครับ ผมก็จะได้ซับน้ำมันนะครับ ซับน้ำมันก็จะมีผ้าของผมคือตัวนี้นะครับ ผ้าเช็ดรถของเรานี่แหละครับ แต่ผมซื้อใหม่ครับนี่ครับ ผืนก็ไม่ราคาเท่าไหร่เองนะครับ ประมาณ เอาตรงๆละ20 บาทครับนี่ครับนี่ครับ เช็ดทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมขอเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ครับ หลังผมได้ เช็ดทำความสะอาด ทุกชิ้นส่วนไปแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำมันมันก็จะ นี่ครับน้ำมัน WD-40 ก็ มันก็จะแห้งนะครับนี่ครับ สมมติว่าเราเอานอนกล่องไว้นานๆ หรือเราไม่ได้ใช้งาน น้ำมันมันก็จะแห้งไปนะครับ ทำให้เกิดสนิมได้นะครับนี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ ชโลมน้ำมันแล้วก็ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมขอเป็นคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่า เวลามันยาว เกินไปนะครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับ การชโลมน้ำมันแล้วก็ประกอบ ปืน Glock19 Gen 5ครับออสเตรียครับ ครับ